สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ ราศีมิถุนธาตุลมนะคะ ครึ่งเดือนหลังค่ะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาเล่นไพ่กันค่ะ กับชาวราศีพฤษภ ร่วม กันกับ คนรักเก่าคนรักใหม่นะคะ เดือนเมษายนค่ะ เริ่มเลย ล้าง สำรับไพ่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้อยุ้ยเป็นเจ้ามือนะคะ แจกไพ่ค่ะ ราศีมิถุนธาตุลม ห้าใบค่ะ คนรักเก่า คนรักใหม่ มิถุน รักเก่า รักใหม่ มิถุน เก่า ใหม่ มิถุน เก่า ใหม่ ใบสุดท้ายแล้วค่ะ มิถุน เก่า ใหม่ แล้วก็ อีกห้าใบเป็นบทสรุปนะคะ เรามา เล่าเรื่องราวพอเป็นข้อคติเตือนใจหรือเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นการดู กว้างออกไปค่ะนะ เป็นไปได้ยากค่ะที่จะไปตรงกับ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจะให้ตรงตรงกับท่านเลยนะคะ ก็ มาขอคำปรึกษาหารืออันนี้คือ ดวงใครดวงท่านวันเดือนปีเกิดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ราศีมิถุนธาตุลม ดูว่า อืม งานค่ะลงตัวแล้ว บาลานซ์การงานที่ทำเรื่อยเอื่อยเฉยมายาวนานนะคะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครค่ะ งานนี้หนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามหามรุ่งหามค่ำค่ะ มีผู้คน มาร่วมการงานเดินกันให้ขวักไขว่เลยนะคะ การงานนะกรรม อาชีพหุ้นส่วน เข้ามามีลาภผล ร่วมกันโดยการที่ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับ บริหารการเปลี่ยนแปลงนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นของญาติมิตรบริวารสัตว์เลี้ยงแสนรักการเงินลาภผลนะคะในวงสังคม เกิดการที่ตนเองเข้าไป เป็นผู้ เกิดความมั่นคงมีแรงกระตุ้นทำให้เปลี่ยนแปลงยาวไปเลยค่ะ เจ็ดปีเต็มๆเลย มีมรดกตกทอดค่ะ มรณะมรดกยกย้ายเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตนเพิ่งเป็นที่พึ่งแห่งตนเข้มแข็งแล้วการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งชนะอุปสรรคการงานหนักเหน็ดเหนื่อยยากมาไปสู่ความ สำเร็จนะคะด้วยความเข้มแข็ง ก็ได้ พบกับ คู่ครองคนรักนะ มาให้ลาภผล ได้เริ่มต้น ได้มรดกตกทอดค่ะลาภใหญ่เลย ลาภนี้การเดินทางเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อลาภผล ยินดีรับใช้ค่ะงานนี้ อโรคาปรมาราภานะได้ลาภ ได้ลาภ จากการเปลี่ยนแปลง คู่มาร่วมกันงานนะคู่ก็คือหุ้นส่วนคู่ค้า คนรักคู่ครองลาภผลนี้ค่ะตนเองไปเกี่ยวข้องกับลาภนะคะ ทั้งการเงินการงานการสังคม มั่นคงผูกพันกันค่ะเป็นการเริ่มต้นการงานที่ ไปยาวๆกันเลยนะคะกับลาภผลอุปสรรคปัญหาก็ มุ่งหน้าต่อไปนะคะการเวลามาบอกให้รู้นะ ที่ทำมายาวนานแล้วเข้มแข็งแล้วก็ต่อยอดกับการ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงหาลาภผลใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้ เข้าไป สร้างงานสร้างรายได้หาลาภผล ร่วมร่วมกันกับ การแข่งขันนะคะ ที่ตนเอง เป็นการเริ่มต้นที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะหาลาภผลไปดูคนรัก เก่านะคะ คนรักเก่าค่ะ เป็นเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามที่มีฐานะการเงินเศรษฐกิจดี การเงินค่ะ อืม ยศศักดิ์ตำแหน่งเขานี่ได้ลาภค่ะ อ่า เป็นคู่ครองคนรัก การงานสำเร็จแล้ว จะได้แต่งงานค่ะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกคู่ ตัวท้วมๆอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ เป็นคนรักก็จะมีบุตรมาหนึ่งร่วมกัน จะอยู่กันยั่งยืนจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ ใช่ไหมเนี่ยคนรักเก่า ไปดูคนรักใหม่ค่ะ ได้ลุ้นค่ะ คนตัวท้วมๆค่ะ คนที่ มีเสน่ห์นะคะ ดวงของคนผ่านความรักนะดวงพ่อไม้แม่ไม้นะอาจจะมีเรือพ่วงมาหนึ่งลำค่ะ ก็มาพบรักเป็นมิตรภาพ กับคนรักแล้วก็ บุตรหลานบริวาร ดูคนรัก ใหม่ค่ะ อืม คนรักใหม่ค่ะ โครงการนะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะคนคนคน คนใหม่นะ ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะเขาคนนี้ ผูกพันมั่นคงค่ะ กับหลักแหล่งอสังหาโครงการนี้มั่นคงแล้ว กระตุ้นให้คนรักมีพลัง จับจ่ายการเงิน การ ศึกษาดีความรู้ดีความสุขุมรอบคอบ ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง อันนี้ ผ่านโครงการ เข้าตามตรอกออกตามประเพณีนี้ คนเดียวกันหรือเปล่าเก่ากับใหม่นะ รบไปก็แพ้นะคะ เสียเงินเสียทองนะคะโครงการนั้น รบไปก็แพ้ค่ะมีประสบการณ์ความมั่นคงที่ว่าแน่นอนนั้นครอบครัว ผ่าน ความล้มเหลวมารบไปและแพ้ค่ะไม่แน่นอน ก็เริ่มต้นใหม่ มี บุตรมาหนึ่งนะคะ บุตรหลานบริวาร บุตรนั้น มีบุตรมาจริงๆด้วยค่ะเป็นไปได้เก่าใหม่คนเดียวกัน อสุรินราหูนะคะคนไกลนะคะคู่ครองคนรักคนไกลใช้กรรมมาแล้วค่ะ อันนี้ก็มารักเด็กนะคะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร นะก็ อันนี้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของบริวารนะคะแต่นำลาภมาให้ค่ะ ไม่เอาเปรียบใครไม่เสียเปรียบใครแต่ก็ยอมเพราะว่า ไปสู่เป้าหมายก็คือ ได้ลาภนะ นะ เป็นไปได้คนเดียวกันค่ะ ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรแล้วค่ะ รบไปก็แพ้ ยอมค่ะเป็นฝ่ายยอม ดวงคนที่ ผ่านเวรกรรม การมีคู่มาแล้วเริ่มมาอีกครั้งนะ ก็นี่แหละนี่ เนี่ยเนี่ย เขาเลยเนี่ย อ่ะแนวโน้มค่ะ คำแนะนำให้กับชาว มิถุนนะคะ อ่านะ ช่วยจะทีดีเจ็ดหนนะคะอ่าทำอะไรแล้วลับลับล่อล่อนะคะ รักทางไกลรักออนไลน์รักที่ไม่เปิดเผยนั้นก็เก็บเอาไว้นะคะไม่มีใครรู้หรอกนะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ได้เป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่ได้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เมื่อจอม อัศวินนักรบปรากฏเลือดเลือดลมขยันนะคะ ต้องสู้ค่ะเพื่อให้ลาภมันตนเองก็ไปเกี่ยวข้องกับลาภผลผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้ก็ได้บริหารการงานด้วยเลือดลมขยันต่อไปลาภนี้ก็ได้จาก คู่ครองคนรักมีเกณฑ์เป็นคนต่างถิ่นนะคะ มีรักมาให้เลือก ที่เลือกแล้วก็ สถานการณ์อาการเงินไม่แน่นอนผู้คนไม่ค่อยออกจับจ่ายแต่คู่ที่จะนำพาให้เราสู้ ชีวิตได้ต่อไป นะ ก็คือ คนที่ นำลาภผลมาให้คนทางไกลคนต่างถิ่นค่ะตนเองก็ได้เป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่จะมุ่งมั่น ฝ่าฟันไปนะ ด้วยความขยันนะคะ ต้องสู้ จึง จะชนะนะคะ การตัดสินใจเนี่ย การโฆษณา ประชาสัมพันธ์ไปค่ะแต่เรื่องความรักแม้จะ ไม่ถูกใจบ้างนะแต่ ก็ยังมา ให้ ลาภผล ให้ได้มุ่งไป ไปสู่เป้าหมายค่ะ มีบ้านมีรถมีหลักทรัพย์ โชคดีค่ะ